ท่านสาธุชนพุทธบริษัท,ทหาัางๆสำหรับวันนี้ก็มาปรารบเรื่องพระอน,นาคามีวันก่อน ได้นชวนบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนตัดขาช้างขาสําสคัญไปขาหนึ่งคือข,าห,ขาหน้าได้แก่ากามฉันทะแล้วตัดไว้ได้หนึ่งขาแล้วก็มีความสบายใจขึ้นมามากเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องกามฉันทะความพอใจระหว่างเพศเป็นอันตรายมากสําหรับชีวิตต้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ิยโตชาญเตโสโกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักสิ่งที่เรารักทั้งๆท,ที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่คนเราเราไม่สามารถจะห้ามปรามมันได้แต่เราก็ยังฝืนรักเมื่อเราฝืนรักขึ้นมาแล้วมันก็ต้องพลัดพรากจากกันตามสภาวะของมันเราก็เกิดความเสียใจ ที่เราเสียใจนะเราเสียใจเพราะความโงโ่ไม่จะเสียใจเพราะความฉลาดเพราะสะภาวะทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่ของส่งตัวมันเป็นของที่มีอันที่จะต้องสลายไปและเราก็ไปรักของสกปรกแทนที่เราจะรักของสะอาดสรีระธาตุในร่างกายทั้งหมดมันเป็นของสกปรกทั้งหมด เลือดที่เรานิยมกันว่าคนมีเลือดดีฝาดดีร่างกายแข็งแรงมีกำลังดีปราศจ,จากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าพอเลือดด้านหลังไหลออกมาแล้วเราก็รังเกียจในเลือดเห็นว่าเป็นของเห็นว่าเป็นของโซโครกของไม่สะอาดตอนนี้สำหรับน้าหนองน้ำเหลืองอจาระปัสสาวะนี่เกิดขึ้นมาจากท่าที่เรามีความพอใจ เือจากอาหารทั้งหลายที่ปรากฏว่าเราบริโภคเข้าไปก่อนที่เราจะบริโภคเราก็เลือกแล้วเลือกอีกแต่ในเมื่อมันเข้าไปอยู่ในร่างกายจริงๆแทนที่มันจะสะอาดมันก็เต็มได้วยความสกปรกเต็มได้วยความโสโครกแล้วเราก็มปนั่งรักนั่งปรารถนาไม่เพื่อประโยชน์อะไรความจริงเรื่องนี้ที่ย้ำมากก็เพราะว่าเราโง่กันมาก ถ้าจะถามว่าใครโง่ก็ต้องตอบว่าคนพูดเนี่ยโง่คนอื่นจะโง่หรือจะฉลาดอัตมาไม่ทราบไม่สามารถจะรู้ใจใครได้แต่ว่าใจของตนเองรู้ได้ว่ารู้ว,ว่างว่าโง่มานานแล้วก็มีความทะเยอทะายานมากกมากแม้จะฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ฟังก็ดีอ่านก็ดีอ่านมามากใจมันก็ยังไม่ยอมเมื่อก็ยังมีความปรารถนาอยู่ในเมื่อยังมีความปรารถนาอยู่เพียงใดก็แสดงว่าใจมันยังโง่ใจมันยังไม่ฉลาดแล้วก็โปรดจะถามยอดมาเ <c oughs> มื่อเวลานี้ยังต้องการไหมถ้าถามเวลานี้ตอบได้เลยว่าหมดความต้องการแล้ว พยายอมถามอีกคำหนึ่งถามว่าท่านเป็นพระอนาคามีแล้วหรือยังก็ตอบได้ไม่ยากว่าเรื่องพระอนาคามีจะเป็นหรือไม่เป็นไม่สำคัญเพราะเวลานี้มันแก่ใกล้จะตายคลานไม่ไหวมันก็เลยไม่ต้องการพยายะถามว่ามีคนก็แต่งตัวสวยสดก็ง,งามท่านมีความรู้สึกเป็นยังไงก็ต้องตอบได้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่สมบัติของอาตมา แย่สวยก็เชิญสวยแจงงามก็เชิญงามจยแต่งตัวแบบไหนก็เชิญแต่งไปจะให้ไปสนใจนะั่นเลิกซะแล้วอ้ถา,ถามว่าทาไมาจึงเลิกก็เพราะมันแก่มันจึงเลิกถ้ามันไม่แก่มันก็คงไม่เลิกมันแก่เวลานี่มันคลานคลานก็เกือบจะไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้าจะหาตะบันสาหรับตะบันน้ํามากินได้ก็จะเอาตะบันน้ํมาตะบันน้ํนา,กนากินไม่ได้กัน้ำมันกินไม่เคยไหวในเรื่องอะไรที่จะไปต้องการร่างกายของบุคคลอื่นมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้ไม่ต้องเป็นพระอนาคามีเป็นเพราะตาคนแก่ไม่มีแรงพอใช้ได้เป็นอันว่าภาษาคนแก่นี่พูดอย่างคนแก่ไม่ใช่พูดอย่างพระอนาคามี สำหรับพระนาคามีถ้าเห็นสภาพของคนจะสวยหรือไม่สวยก็ตามนมกถึงภาพขึ้นมาเมื่อไรอยากจ่าเจียนเหมือน,นั้นมันเบื่อมันหน่ายมันซีสีเอียนมันแสนที่จะเต็มไปด้วยความรังเกียจนี่รังเกียจสภาวะของาธาตุไม่ใช่รังเกียจคนเพราะว่าคนทั้งร่างกายเนี่ยมันมีทั้งกายแล้วมีทั้งจิตใจถ้าจิตใจเขาดีแม้ร่างกายเขาจะเต็มไปด้วยเลือดตําเหลืองน้ำหนอง เดียว่าจะอยู่ภายในไม่แต่หลังไหลมาในภายนอกเราก็รักได้เรารักใจนี่เราไม่ได้รักกายรักความดีของเขานี่เป็นส่วนหนึ่งเน้นด่งกับพระอนาคาม,มีมัแตอนนี้มามัจที่สองความจริงมันมัคเดียวแต่วันตัดเป็นสองตอนก็เลยเรียกมัคที่สอง ตอนนี้เรามาช่วยกันตัดขาช้างขาที่สามได้แก่ปฏิฆะคือความโกรธความพยาบาท <c oughs> ความจริงวิธีตัดแบบนี้มีอยู่สองอย่างเราหาทางตัดเดิมยอนาจของพรหมวิหารสี่ก็ได้หาทางตัดด้วยกำนายของกสิงก็ได้เอาขึ้นต้นไว้ก่อนนี่ว่าเพราะกำลังกาย เพาะกำลังจิตให้จิตมีแรงซ้อมกำลังไว้ไว้ต่อสู้กับข้าศึกคือขาที่สามของช้างให้เจ้าช้างนี่ตัดขาหน้าเสียขาหนึ่งตัดขาหลังเสียขาหนึ่งแล้วมันจะเดินไปไหนก็นอนกลิ้งคนโลตอนนี้เราก็เถือกันตามสบายวิธีตัดทํายังไง พพะยะตัดเดพระมริหารสี่ก็มานั่งพิจารณาว่าความโกรธความเป็นบายความไม่พอใจที่เราไปเกิดมีกับบุคคลอื่นที่ก็มีปฏิปทาไม่ตรงกับเราในไปนั่งโกรธไปนั่งรังเกียจเขานี่มันเป็นความฉลาดหรือว่าเป็นความโง่ของเราตามธรรมดาคนในโลกพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่านัตถิโลเกอนิทิโต ว่าคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกในการที่คนเราทุกคนจะประสบอารมณ์ที่พอใจอยู่เสมอมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างเลวเราก็เลวเขาก็เลวเมื่อต่างคนต่างเลวมันก็พบกับความขัดข้องอาการที่จะสแสดงออกมาก็ดีทางกายวาจาที่จะกล่าวมาทางวาจาทางปากก็ดี บางวาระเราคิดว่าดีแต่ว่าเป็นที่ไม่พอใจของบุคคลผู้รับฟังนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเราไปนั่งโกรธเขาทำไมถ้าเราเฉลลาดแล้วก็ไม่โกรธไอ้ที่เราโกรธก็โกรธเพราะความโง่ในคนเรานี่มันจะดีมันจะชั่วเพราะการนินทาและสรนเสริญนี่ยังไงทำไมใจจงไม่คิด การที่เราดีหรือเราชั่วนี่ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราดีหรือว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราชั่วเราจะดีเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราทําเองไอ้คำว่า,าตัวของเรานี่ก็ไม่ควรจะไปคิดว่าตัวคือร่างกายได้ก็คิดว่าตัวก็คือจิตจิตมันเป็นอารมณ์ตั้งเป็นอารมณ์สั่งเป็นผู้บัญชาการ ว่าเจ้าจิตตัวนี้ถ้ามันดีที่อย่างเดียวคนในโลกทั้งหมดไม่มีใครชั่วเพราะอะไรเพราะจิตรู้ไม่ใช่จิตโง่จิตฉลาดถ้าจิตมีอารมณ์ฉลาดก็อะต้องรู้สภาวะของคนและสัมว่าคนและสตว์ที่เกิดมาในโลกนี้มีสภาวะไม่เสมอกันมีกิเลสตัณหาปาทนานอกุศลกรรมไม่เสมอกัน บางคนมีดีมากชั่วน้อยบางคนชั่วดีน้อยชั่วมากในเมื่อต่างคนยังมีทั้งความดีและความชั่วอาการสักวันหนึ่งที่อกุศลคือความชั่วมันเข้าไปบังคับจิตเขาก็ต้องพูดชั่วเขาก็ต้องทําชั่วเป็นของธรรมดาถ้าเวลาที่กรรมที่เป็นกุศลคืออารมณ์ดีมันเข้ามาโดนจิตเขาก็ต้องพูดดีเขาก็ทําดี อย่างนี้ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกถ้าจิตของเราดีเสียจริงๆมันก็ไม่ต้องไปโกรธเขาในความจริงจิตของเรามันระยำไปตั้งหน้าตั้งตาโกรธคนที่เขาทำตามปกติคืออยู่ในอำนาจกิเลสตัณหาปาทานและกุศล,ลกรรมที่เขาทำเป็นนั้นพระอารมใจของเขาเป็นธาตุนล้วเรื่องไรล่ะ จะต้องมานั่งโกรธทาาุโกรธก็คนจะโกรธนายนายคือกิเลสความเศร้าหมองของจิตนายคือตัณหาความทยานอยากในทางที่ชั่วนายคือปาทานตัวเกาะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานายคืออกุศลได้แต่ความไม่ฉลาดแล้วเจ้านายตัวนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ทั้งที่เขาและที่เรา ถ้าเราจะฆ่าคนจะฆ่านายเขาหรือว่าคนจะฆ่านายเราใอ้ฆ่านายเขานี่งคงฆ่าไม่สำเร็จเพราะมันอยู่ที่เขาเราฆ่าไม่ได้ถ้าฆ่าได้จริงๆก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราถ้าฆ่านายของเขาได้เขาก็พ้นจากความเป็นทาสและนายของเราที่มันอยู่กับเรามันบังคับอยู่กับเราเราก็เป็นทาสมันต่อไป อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความโง่อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความเห็นผิดมันต้องฆ่านายเราไม่ใช่ไปฆ่านายเขาเขาทําอะไรมาก็ตามนายเรามันสั่งอยู่เสมอว่าจงโกรธเขาจงเกลียดเขาจงอยากจะฆ่าเขาอยากจะตีเขานี่มันต้องฆ่านายเราวิธีฆ่านายเราเราก็ทํำยังไง ก็กันไม่ให้นายมันเข้าบ้านใช่วิธีกันยังไงเราก็ไปเอานายใหญ่ไปนายใหญ่บ่เรอนั่นก็คือพรหมีหานสีเจ้านายเก่าเราไม่คบเราครบกันคบกันนายใหม่นายใหญ่คนนี้ท่านใจท่านดีท่านมีอารมณ์ดีท่านมีความแช่มชื่นไปทางไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส าอารมณ์ใจท่านรักไม่เรียกว่าคนและสัตว์ไม่ได้รักเริ่มได้ของกิเลสรักด้วยความเมตตาปราณีและอารมณ์ใจของท่านก็ดีเต็มไปด้วยความสงสารมีจิตใจสดใสถ้ามีโอกาสได้เกื้อกูลใครถ้ามีอารมณ์เป็นสุขในอารมณ์ใจของท่านก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนไม่กระด้างไม่ชา้าที่เสียใครเองใครได้ดีท่านก็ชื่นอกชื่นใจ ถ้าให้บุคคลใดเพี่ยงพรำเจอนายของเขาบังคับมากเกินไปต้องทําความชั่วมากท่านช่วยไม่ได้ท่านก็สงบทรงอารมณ์สงบมีความเฉยนายสีน่นายท่านดีจริงๆท่านมีแตรลมสดชื่นแล้วก็คบนายสี่นายนี้ไว้ไอ้นายเก่าขับมันไปสี่นายเก่าขับมันไป เจ้านายตัวที่หนึ่งความเศร้ามองจิตมีแต่อารมณมคุณมัวมีแต่รมณมงุ่นง่านงุ่นง่าน,านหาความสดชื่นไม่ได้ไม่เป็นเรื่องขับไปเจ้านายอยากอยากจะฆ่าคนนั้นอยากจะตีคนนี้อยากจะทำร้ายคนนั้นไล่มันไปซะมันมีแต่ความเดือดร้อนมันมีแต่ความโหดร้ายเจ้านายดึง คือไปทา,านยึดนันเป็นของกูยึดนีเป็นของกูนันเพ่นของกูนีผีของกูนันน้องของกูพอก่อของกูแม่ของกูทรัพย์สินของกูใครจะกระทบกระทั่งไม่ได้เจ้าหนี่ร้ายมากขับไปเสียมันทําให้ใจงุนง่านอยู่เสมอเจ้านายตัวท้ายอากุสนคนไม่ฉลาดความโง่ไอ้เจ้าโง,ง่ในยึดถือตะบันเขาสั่งไงก็ทําตามไม่ครบไล่ไปเสีย ล่เปิดไปหมดไอ้นายสี่นายนี่ครบไม่ได้ครบมันไว้เพียงใดมันมีแต่วความทุกข์มีแต่วความเดือดร้อนหาเรื่องเปลืองความสุขความสุขที่มีอยู่ก็สลายไปเพราะนายมันชั่วเรามาคบนายใหม่ท่านใจดีมีแต่วความสดชื่นท่านมีแต่วความเมตตาปราณีคิดจะฆ่าใครไม่มีมีแต่วความรักคิดจะยืออย้อแยางทรัพย์สินเขาไม่มีมีแต่จะให้ ในชาติสัญญาใครก็มีมีถึงความเย็นดีเมื่อบุคคลอื่นเขาได้ดีเมื่อคนใดก็เพลียงพรำท่านช่วยเหลือไม่ได้ท่านก็ตั้งจุดอยู่ในความสงบพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อครบนายใหม่สี่นายก็มาจนเต็มกําลังใจนายเข้ามาคลองเต็มที่แล้วก็ชวนนายพิจจรนาหาความจริงนายสี่นายนี้ท่านฉลาด นอกจากฉลาดท่านก็มีทรัพย์สินมากท่านเลี้ยงอ้วนเลี้ยงศินสิ้นอ้วนเลี้ยงสมาธิสิ้นอ้วนเลี้ยงปัญญาอ้วน้วยเมื่อศินบริสุทธิ์สมาธิก็เกิดเมื่อสมาธิดีปัญญาก็เกิดเกิดจากไหนเกิดจากนายสี่นายนี่ท่านเลี้ยงเพราะท่านเป็นคนรวยทําให้อารมณ์ใจศินอิ่มหนำสำราญอ้วนเพีีมีกําลัง ทำให้สมาธิจิตทรงตัวมีกำลังแล้วก็ทำให้บัญญาเฉลียวฉลาดความสามารถมันก็เกิดตอนนี้เป็นยังไงชวนท่านก็ถามท่านที่วันนายไอ้คนเราที่เกิดมาที่ต้องมาฆ่ากันมาเกิดกันเนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์นายท่านก็จะตอบว่ามันเป็นความทุกข์ลูกเอ้ย จะทำไมโกรธเขาทําไมจะไมฆ่าเขาทําไมตามปกติเขาก็เป็นทุกข์อยู่แล้วก็ทุกข์จากความหนาวความร้อนความหิวความกระหายแล้วก็ถามท่านต่อไปว่าความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดเกิดเพราะอะไรท่านก็ยะตอบว่าเกิดเพราะตัณหาความทยานอยากความโง่มันช่วยให้เกิดทุกข์ว่าความโง่ความต้องการความเกิด แต่ก็ไม่ต้องการแก่ไม่ต้องการป่วยไม่ต้องการตายมันหนีพ้นได้ที่ไหนเพราะความเกิดมันเป็นปัจจัยของความป่วยความแก่ความตายความพัดพลาดจากของรักของชอบใจนี่ก็ถามนายท่านต่อไปวันนายถ้าเราจะไม่เกิดมาเพื่อความเป็นทุกอย่างนี้เราจะไม่เกิดเพื่อความโกรธความพยาบาทไม่ต้องการการประหารประหารกันเพราะการคิดอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นายจะทํำยังไงนี่นายท่งนก็จะตอบว่ามันไม่ยากนี่ลูกเอ๋ยเจ้าก็ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงเถสิดูว่าของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีอะไรเป็นมีอะไรเที่ยงบ้างมันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีการสลายตัวไป็นอนิสตุ ท่านก็จะบอกว่านโน้นเน่ยเปดูที่พระพุทธเจ้าท่านสอนลูกชายพระช่างทองลูกชายพระในช่างทองมีอารมณ์เต็มไปได้วยโทสะจริตองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนำให้ใช้พิจารณาคือเพ่งเกสินได้แก่โลหิตกินหรือดอกบัวสีทองดอกบัวทองคำเป็นสีแดง นั่งเพ่งพิจรารณาหลับตาดูสีแดงลืมตาดูสีแดงจำได้หลับตานึกถึงภาพสีแดงพอสภาพเลือนหายไปให้ลืมตาดูใหม่ดูจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงจนกระทั่งสีแดงจับใจจิตเป็นสมาธิขึ้นกลายเป็นสีเหลืองทีทีละน้อยละน้อย,อยเหลืองเหลืองอ่อนไปอ่อนไปจนขาวเป็นประกายพึก แล้วก็แปรผ่าวเรียกว่ามีอารมณ์จิตเป็นฌานตอนนั้นองค์สมเด็จพระพิจิตธรมานพิจารณาว่าพระนี้ทรงฌานโลกีได้แล้วเดื่อทรงฌานโลกีได้แล้วระงับความโกรธได้แต่หักข้ามความโกรธเป็นได้ตัดไม่ได้หรือว่าห้ามช้างขาช้างขาที่สามให้เดินได้แต่ว่าห้ามไม่เดินไม่ชัว่วข่าวตัดตัดขาขาดไม่ได้ จะตัดยังไงมันจึงจะขาดอง์สมเด็จพระบรมโลกกันน่ายก็อธิษฐานให้ดอกบัวนั่นเหี่ยวแห้งลงไปเธอลืมตาขึ้นมาเห็นดอกบัวเคยผ่องใสว่าโ oh, no อนน้อดอกบัวแห้งเหี่ยวไปซะแล้วแห้งไปซะแล้วคลายความสวยหลับตาต่อไปจะลืมตามาสมเด็จพระสมมยสมพุทธเจ้าทำดอกบัวกลีบหล่นลงไปสมบูแล้ว เป็นอันเมื่อก็เธอก็พิจารณานดูก็เอ๊ยว่าดอกปัวนี่ทีแรกนี่มันเป็นทองคํามีสีแดงสดใสเมื่อสักครู่ในเหี่ยวแห้งไปเวลานี่ใบก็ร้อยกลีบก,ก็หล่นเกสรก็หล่นฝักก็หายก้านก็หักมีสภาวะชีวิตของเรานี่มันก็เป็นสภาพอย่างนี้มีความเกิดกในเบื้องต้นแล้วก็มีการสลายตัวไปในท่งทกลาง มีการคลายตัวเป็นทำากลามมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะมานั่งยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรการยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราในมันเป็นสภาวะของความโง่ไม่ใช่สภาวะของความฉลาดในเมื่อใจไม่นโง่แบบนี้ใจเราจึงมีทุกข์ ขันหามีสภาวะเป็นปกติของมันเมื่อไม่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความคลายตัวไปทำกลางและมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกับดอกโบที่เราเห็นจํใสยอยู่เมื่อกี้ต่อมามันเหี่ยวแห้งแล้วมันก็สลายตัวไปแต่ว่าพระช่างทองน,นี่ไม่ตัดได้แต่โทสะอย่างเดียวท่านเหาะไปถึงความเป็นพระอาหนา์เลยผลที่สุดท่านก็เข้าถึงความเป็นอาารลาตะข แต่ของเรายังไม่เอางอ่ายก่อนเรามาแวะกันขั้นพระน,นาคามีก่อนเมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสี่ก็ดีเรือทรงอยู่ในโลหิตะกะสิงก็ดีก็มาคลายอารมณ์ตัวนี้เสียว่าร่างกายของเราในเมื่อมันไม่ทรงตัวร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่ทรงตัวการคิดคิดว่าทุสลายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์เมตตาปราณีแปรการของความสุขแต่ในที่สุดคนทุกคนก็ต้องตายหมดจิตเราก็จะกำหนดตัดอารมณ์ของความโกรธคือไม่ยึดถืออารมณ์ร้ายต่อไปเราจะปักใจไว้โดยอย่างเดียวคือว่าขันห้ามันไม่เที่ยงแล้วแล้วก็ตรงทำติของเราให้เที่ยงคือเที่ยงอยู่ในอำนาจของขมิหารสีเพียงเท่านี้ดับบรรดาท่านพุทธบริษัท จิตใจท,ทั้งนั้นหลายก็จะเต็มไปได้วยความชึ่นบานมีแต่ความหันษาเมื่อจิตเป็นเอกคตารมแบบนี้เราเห็นว่าสภาวะร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเราโลกีวิสัยเป็นปัจจัยของความทุกข์โลกุตระวิสัยเป็นปัจจัยของความสุขเราต้องการความสุขคือพระนิพพาน ถ้าพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆอ,อารมณ์ใจขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็สามารถจะตัดการมฉันทะคือความรักในเพศเสีนได้อย่างเด็ดขาดความรู้สึกในเพศจะไม่มีในบริการหนึ่งโทสะความยาำบาดหรือความกระทบกระทั่งจิตที่คิดประทุษร้ายจะไม่ปรากฏเกิดเราทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดี ที่เราปฏิบัติตมสสามกระแสสัสธรรมเทศนาขขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยนายครบายใหม่คือพรหมีหันสีแล้วก็พิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ไม่สมัยช้ามันก็จะพังจะไปนั่งโกรธจะบ้านเพื่อประโยชน์อะไรจะทําลายจิตใจของเราให้หมดจากความสุขเพียงเท่านี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมใจของท่านก็จะพ้นจความทุกข์โดยนายของความรักเกิดความโกรธ อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดเรียกว่าพระอนาคามีผลอรันดาท่านพุทธศาสนิกชนโดยเวลาที่สำหรับจะคุยกันวันนี้ก็หมดแล้วต่อทนนี้ไปข้อสาวกขององค์สมเด็จพระปพิตแก้วจงสมาทรองอารมณ์พิจารณาเพื่อความเป็นพระอนาคามีตามที่ท่านต้องการจึงพวจะถึงเวลาที่ท่านปรารานาจ